สวัสดีค่ะ เก็บบรรยากาศ ซุ้มขายของ ขึ้นแผ่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉาบ เพื่อนๆลูกค้าคนไหนสนใจก็สั่งได้นะคะ เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ช่างหนำอลูมิเนียมมุ้งลวดฝ้าเพดาน จันทบุรี ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้นะคะ เป็นซุ้มขายของค่ะ ตรงนี้สรุปไม่รู้เจ้าของบ้านจะเอาเป็นบานเลื่อนหรือบานกระทุ้งเลยคะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะเอายังไง แกเปลี่ยนชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ช่างเขากำลังขันน็อตอยู่ด้านในนะคะ เก็บบรรยากาศด้านในนะคะ ของที่เหลือได้เก็บให้หมดข้างในอ่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถพ่อเก็บเข้าไว้หลังบ้านหมดแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นรถ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ช่างหนำอลูมิเนียมมุ้งลวดฝ้าเพดานจันทบุรีจ้า